สวัสดีครับแฟนเพจโจโกโก้นะครับวันนี้เราอยู่ที่สวน โกโก้นะครับซึ่งก็ตอนนี้เมล็ดนี้ยังไม่สุกนะ ถ้าสุกแล้วเราถึงจะไปแปรรูปได้นะครับก็เป็นโกโก้ที่นะฮะสายพันธุ์ไทยนะครับสำหรับเกษตรกรนะฮะที่สนใจนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนนะครับโกโก้ ตัวนี้สองปีนะครับ ก็ได้ประมาณเนี้ย นะครับต้นนี้ก็ดกหน่อยนะครับ ส่วนนะครับ นี่ครับ ส่วนพวกนี้นะฮะที่เป็นเป็นดอกเป็นอะไรเนี่ยเขาให้เด็ดทิ้งหมดนะครับ นะฮะ มันจะเป็นเมล็ดที่ยัง ไม่สุกนะ ก็จะมีแบบ ขายไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะเหลือส่วนที่ รอมันสุกแล้วค่อยเก็บอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นผลผลิตของเกษตรกร นะครับใครที่อยากจะทานโกโก้อร่อยๆเข้มๆก็ ฝากติดตามเพจโจโกโก้ด้วยนะครับ